ครับคันนี้ก็ มาสลับชุด KEVLAR เหมือนกันนะครับ เคฟล่าคาร์บอนลอยน้ำนะฮะ เดี๋ยวจะมีชุดท้ายเนี่ยก็ใส่นะฮะเดี๋ยวคันนี้ก็กำลังจะสลับล้อนะ เดี๋ยวช่างเขากำลังจะสลับล้อนี่เป็นล้อเขียว คันนี้ก็ลูกค้าเก่า มาเติมให้มาเติม จะมาเติมนี่ ของลูกค้าถอดทำว่ามันเป็นตัว300 gen 2นะครับ ลูกค้าสั่งหน้าซิ่งมาให้เราทำ เคฟล่าคาร์บอนลอยน้ำให้นะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะ มี Forza 2คัน ทีมงานกำลังติดตั้งนะ ร้อยครับส่งมอบงานได้ กับเจ้า Forza 300 gen 2นะครับ กับชุดหน้าซิ่งนะครับผมนาเล็กจัดให้ นะครับด้านในนะครับชุดแปลงหน้าซิ่ง นะครับ นะ ลายคาร์บอน KEVLAR ระบบลอยน้ำแลกเกอร์ 5 ชั้นกันหินกระแทกเหมือนเดิมครับผม บางคนหน้า จัดทั้งหน้าทั้งข้างนะครับ แก้มข้าง ชุดปีกหมวกไม้ แว่นตา ชุดแฮนด์ ครบเซ็ตชุดครอบคอ มาถังน้ำมัน นะครับมาไล่กันตกนะครับปิดท้ายไฟนะครับชุดท้ายในฝันนะครับ นะครับผมก็ ครบเรียบร้อย นาเล็กส่งงานได้ สนใจติดต่อสอบถามนะครับร้านนาเล็กเคฟล่าดอนเมืองนะครับ ขอบคุณครับ